ส่วนการแข่งขันฟุตบอลนัดกระชับมิตรระหว่างเยอรมนีกับเนเธอร์แลนด์ในเมืองฮันโนเวอร์ของเยอรมนีถูกยกเลิกก่อนการแข่งขัน สอง ชั่วโมงนะครับ หลังตำรวจมีเบาะแสว่าจะมีการวางแผนโจมตีด้วยระเบิดโดยแฟนบอลต้องอพยพออกจากสนามกีฬาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา ขณะที่มีรายงานด้วยว่านางแองเกลาแมร์เคิลนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีและรัฐมนตรีของเนเธอร์แลนด์อีกสองคนมีกำหนดการเดินทางมาชมการแข่งขันฟุตบอลนัดนี้ นอกจากที่สนามกีฬาแล้วตำรวจยังต้องอพยพคนออกจากสถานที่จัดงานคอนเสิร์ตในเมืองฮันโนเวอร์ด้วย นอกจากนี้ยังมีการพบวัตถุต้องสงสัยในสถานีรถไฟหลักของเมืองฮันโนเวอร์นะครับผู้โดยสารคนหนึ่งแจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามีชายต้องสงสัยวางวัตถุทิ้งเอาไว้ก่อนจะเดินออกจากขบวนรถไฟ โดยขบวนรถนี้เดินทางออกจากเบรเมนไปยังโอเดนเบิร์กหลังจากรับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้สั่งปิดพื้นที่บางส่วนของสถานีรถไฟหลักและปิดสถานีรถไฟใต้ดินอีกหลายแห่งแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบวัตถุระเบิด